สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็เอฟซีที่คิดฮอดคิดถึงครับพี่น้อง มื้อนี้ลูกสาวเพิ่นนัดคนมาตัดกกบักพร้าวให้ ก็เลยได้โอกาสนะครับพี่น้อง ได้ตัดกกกฐินณรงค์นำพร้อมนะครับ มื้อนี้ตัดลงเพราะว่ากกบักพร้าวมันอยู่ใกล้น้ำประปาเพิ่น ใกล้เฮือนเพิ่นนะครับ มันก็เป็นเสียวๆ เพิ่นก็บ่ได้มาบอกดอกว่าบักพร้าวสิล้มใส่เด้อ แนวนั้นเด้อ แนวนี้เด้อ แต่ว่าเฮาก็ย้านมันไปล้มใส่ของเพิ่น ท่านผู้ชม ก็เลยถือโอกาสตัดออกนำ ทีมงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซงนะครับ พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นมาซอยตัด แล้วก็พร้อมกับลูกสาวลูกเขยนะครับ มาร่วมกันตัด มาดึงซอยกัน มาตัดนำกันครับท่านผู้ชม สำหรับมื้อนี้ก็อยากให้พี่อยากให้น้องได้เบิ่งคลิปของหมอลำเทิ่งนะครับ เพราะว่าเฮาเอาคลิปมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันแบบสำบายสำบายนะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้กับทีมงานหมอลำเทิ่งนะครับ มื้อนี้เฮาให้พี่น้องได้เบิ่งกันแบบสบายสบาย สไตล์หมอลำเทิ่งนะครับ มีหลายคนพี่น้องมาร่วมกันนะครับ มื้อนี้บ่ว่าสิเป็นลูกๆ หลานๆ บ่ว่าสิเป็นทีมงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซงก็มาซอยกันนะครับ พี่น้อง มาดึงซอยกัน มาฮอด ผอ. บ่แม่นมาถึงแต่ทีมงานนะครับ ท่าน ผอ. ก็มานำนะครับ มาดึงไม้ซอยกัน มื้อนี้อยากให้พี่อยากให้น้องได้เบิ่งการตัดต้นพร้าว ตัดต้นบักพร้าวครับพี่น้อง กกพร้าวสองต้นกับกกกฐินณรงค์ต้นหนึ่งนะครับ เอาลง พอให้มันได้แปนออกจากสวนนำพี่น้อง บัดเฮาอยากปลูกกกกล้วย ปลูกกกอ้อย ปลูกหยัง ปลูกหยัง ปลูกหญ้า ปลูกยู มันก็สิบ่ได้งำเนาะ สาเหตุที่ตัดกกบักพร้าวนี่ก็ตั้งแต่พ่อบ้านพุ้นละพี่น้อง ก็ได้ โอ้ย หลายปีนะครับ ว่ามันสิได้ 100 ปีพุ้นละ กกพร้าวก็ได้ แต่ผู้ข้าบ่ทันเกิด สูงขึ้นไปอยู่เลาะฟ้าพุ้นยังว่า สิกินก็ยาก กินก็ต่อยบ่ถึง หาเสาหาอิหยังก็บ่มีนะครับ ก็เลยตัดลง คันอยากได้ต้นมะพร้าวก็คือปลูกเอาใหม่ แต่ว่ามันบ่อึดดอกมะพร้าว เพราะว่าเฮาไปปลูกไว้สาโคกหนองนาก็หลาย ปีนี้เอาไปปลูกอยู่ประมาณ 70 ต้นนะครับ บ่ว่าสิเป็นมะพร้าวน้ำหอม เป็นมะพร้าวใหญ่นี่ล่ะ แต่ว่าต้นมันอยู่ในบ้านมันเกะกะ ก็เลยถือโอกาสตัดออกนำนะครับ จั่งใดก็ท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้เฮาเบิ่งกันแบบสำบายสำบายนะครับ บ่หนักอกบ่หนักใจ หรือพี่น้องมักเบิ่งคลิปแบบใดก็คอมเมนต์นะครับ มาใต้คลิป คอมเมนต์บอกมา อยากเบิ่งแนวใด อยากเบิ่งแบบใดนะครับ อันนี้มันเป็นวิถีชีวิตของคนบ้านเฮาพี่น้อง คนบ้านเฮาก็เบิ่งกันไป มันสิขาดเลยพี่น้อง เทิงเว้าเทิง เบิ่งคลิปไปนำท่านผู้ชม เดี๋ยวอีกไม่นาน มันก็สิล้มลงนะครับ พี่น้อง ผมก็ภาวนาย้านตั้งแต่มันล้มมาใส่กกบักทุเรียนน้อยผมนะ เพราะว่าผมก็เบิ่งจั่งใดก็ดึงให้หวิดเด้อ ดึงให้หวิดเด้อ ว่าซั่น ก็ดีแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้เฮาก็กำลังสิตัดให้มันล้มลงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวอีกไม่นานเกินรอนะครับ อีกบ่พอวินาทีนะครับ พี่น้อง นับถอยหลังได้เลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง เฮิม ลงเลยนะครับ ลง แล้วเฮาก็ เพราะว่ากกบักพร้าวมันมีสองต้น เฮาก็ฟ้าวตัด ฟ้าวยก ฟ้าวยอ ฟ้าวตัด ฟ้าวออกมานะครับ เพราะว่าเทิงมีอยู่กองไฟอยู่ใกล้พร้อมเลย ก็ย้านทีมงานไปเหยียบไฟนำ ผมก็พยายามนะครับ พยายามบอกทีมงานระวังเด้อกองไฟ เพราะว่ามื้อเช้านี่ก็เผาใบไม้ไผ่นะครับ ถางกอไผ่ ถางกอไผ่ออกมาก็หนามไผ่แน่ ใบไผ่แน่ มันก็แห้งแน่บ่แห้งแน่นี่แหละ ก็เอามาเผาถิ่มนำ เพราะว่าเฮาอยากให้สวนเฮาแปนนะครับ อยากให้มันแปนมานำ แล้วก็ตัดกกบักพร้าวออกแล้ว ตัดกกบักพร้าวออกถิ่มนะครับ หน่วยมันก็กองระเนระนาด เดี๋ยวก็สิให้ทีมงานเก็บไป ผู้สิใช้ก็เอาไปใช้ ผู้สิสอยก็เอาไปสอยตั๊ว เพราะว่าบักพร้าวลางเทื่อมันก็ไปเฮ็ดประโยชน์ได้เด้ท่านผู้ชมนะ เฮ็ดของหวานก็ได้ เอาไปแกงก็ได้นะครับ เฮ็ดได้หลายๆ อย่างหลายๆ แนวนะครับ เอา เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งอีก ตัดอีกต้นที่สองนะครับ พี่น้อง วิธี เดี๋ยวตัดเอาเชือกออกกัน ตอนนี้เชือกยังคาอยู่ ดึงยอกยอกอยู่ก็บ่ออกเลย เชือกไม้กกพร้าวมันเต็งแล้ว กกพร้าวมันหนักแท้เด้ท่านผู้ชม ยกสามสี่คนบ่ขึ้นเลยนี่ เดี๋ยวต้องตัดอยู่ใกล้ๆ เชือก ตัดออกก่อนนะครับ ตัดเอาเชือกออกมาแล้วสิไปผูกต้นใหม่ แล้วก็สิไปตัดต้นใหม่นะครับ เพราะว่าเฮาฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวตัด ฟ้าวตัด ฟ้าวแล้วนะครับ ตอนนี้มันกำลังแดดนะครับ แดดเด้ท่านผู้ชม ตอนนี้แดด แดดเด้ ผู้ใดเบิ่งหน้ากันนี่ว่ามันหน้าหยีใส่กัน ว่ามันเคียดใส่กัน ตอนนี้มาผูกต้นใหม่ ผูกต้นใหม่แล้วนะครับ พี่น้องก็สิยกขึ้นไป ยกขึ้นไป ยกขึ้นไป กะว่ามันได้ที่แล้วนะครับ ยกขึ้นไปพุ้นละ เอาไปอย่างขี้ลายไก่ มันเลยเคิ่งต้นขึ้นไปทางเทิง มันจั่งดึงบ่หนักแฮงนะครับ ให้มันเลยเคิ่งต้นซะก่อนจักแป๊บหนึ่งเนาะ มันจั่งบ่หนักนะครับ พี่น้องเบิ่งคลิปมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องหมอลำเทิงเด้อพี่น้องเด้อ ผู้หลงเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ นะครับ คอมเมนต์มาบอก มากล่าวมาขานกันนะครับ พี่น้อง เพิ่นยังว่าคันบ่ออกจากบ้านบ่ฮู้ฮอมว่าทางไกล คันบ่ไปหาเฮียนก็บ่มีความฮู้พี่น้อง แม่นจั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ พี่น้องเบิ่งคลิปหมอลำเทิง เบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับ กดแชร์ให้แน่พี่น้อง เพราะคนทางอื่นได้เห็นนำนะครับ เพราะว่าอาศัยพี่อาศัยน้องนี่ล่ะ เอ้า บาดนี้จั่งใดก็สิขออนุญาตบาดคำตัดต่อละพี่น้องนะครับ ให้มันล้ม ให้มันล้มฟ้าวตัดฟ้าวแล้วนะครับ เพราะว่าก็ทีมงานก็สิได้ไปเฮ็ดแนวใหม่อีกนะครับ หลังจากตัดต้นไม้เสร็จแล้ว สิได้ไปผูกแขนหลานอีกนะครับ รอบหนึ่งนะครับ จั่งว่าฟ้าวตัด ฟ้าวตัดฟ้าวแล้วนะครับ เฮาก็เฮ็ดงานอยู่นี่บ่เกิน 30 นาทีนะครับ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วฟ้าวไปนะครับ ไปผูกแขนหลาน เพราะว่าได้หลานใหม่ ตอนนี้ตัดกกพร้าวแล้วแล้วก็จั่งกะว่าตัดต้นมะพร้าวล้มลงแล้วก็จั่งสิไปตัดกกกฐินณรงค์นะครับ ใช้เวลาบ่โดนนะท่านผู้ชม ใช้เวลาไม่นานนะครับ เพราะว่าเฮาใช้เลื่อย เอิ้นว่าเลื่อยยนต์ซะเนาะ เพราะว่าเฮาใช้เป็นเลื่อยเครื่องนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ตัดกะว่าเฮาบากเหง้ามันไว้ก่อน วิธีตัดต้นไม้นี่ต้องไปบากเหง้ามันก่อนเด้พี่น้อง สิให้มันลงทางใด ให้มันลงหน้าใดนี่ เฮาต้องไปบากเหง้ามันไว้นะครับ มันจั่งบ่ดันกันไว้ เฮาบากหน้านี่แล้ว เฮามาตัดหน้านี่ กกพร้าวนี่บ่แม่นแนวแก่นแฮงท่านผู้ชม มาเจอเลื่อยเครื่องแนวนี้บ่เกิน 2 นาทีนะครับ ทางแจ๊ดแจ๊ดคราวเดียว แป๊บเดียวล้มทวนโลดนะครับ ให้นับย้อนหลังได้เลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง บึ้มโลดนะครับ ลงเลยคราวเดียวนะครับ แป๊บหนึ่ง แต่ว่าก่อนเฮาสิไปตัดต้นกฐินณรงค์ เฮาก็ต้องไปตัดเอาเชือกออกก่อน บ่แม่นตัดเชือกเด้ ตัดต้นบักพร้าวนั่นนะครับ เอาเชือกออก เพราะว่าเชือกก็ไปยืมจากครูบาอาจารย์อยู่วัดพุ้นเด้ เพราะว่าเจ้าของบ่มีค่าว ไปยืมค่าวอยู่วัดนะครับ ก็สิไปฮู้จักว่ามีค่าวอยู่วัด มื้อนั้นไปตัดไม้ไผ่นำอาจารย์อยู่วัด เห็นเพิ่นเอาไปผูกไม้ไผ่ ป๊าโธ่ อาจารย์ ค่าวดีปานนี้ ผู้ข้ายืมนี่เด้อ สิไปตัดต้นพร้าวจักมื้อก่อน ว่ามัน ย้านมันล้มใส่เฮือนเขาเจ้า เลยถือโอกาสไปยืมครูบาอาจารย์มาแต่วัด เอามาดึงกกพร้าว ดึงแล้วก็จะหลังจากนี้ก็เอาไปส่งเพิ่น ท่านผู้ชมนะครับ อ้าว ออกไปแล้วละบาดนี้ ออกไปแล้ว เดี๋ยวสิไปผูกกกอันนั้นต่อนะครับ ให้หลานขึ้นกกกฐินณรงค์ขึ้นมาผูก ผูกขึ้นไปสูง ขึ้นสูงแฮงก็บ่ได้ท่านผู้ชม มดแดงหลาย มดแดงเฮาแหย่กินไข่มันนะ เป็นมดแดง ซึ่งมีฮอดหนาม มีฮอดมดแดง หนามกับหนามผักขา ผักขามันเกี่ยวขึ้นไป ผักขาเกี่ยวขึ้นไปนำต้นไม้ จักสิว่าแนวใดพี่น้อง มันเกิดเองมันเด้ท่านผู้ชม กกกฐินณรงค์นะครับ เพราะบ่ได้ปลูก เพราะว่าเกิดก็เกิดอยู่ทางกลางสวน บาดนี้สมมุติว่าเฮาสิเอารถแล่นเข้ามาแก่หญ้าอยู่ในสวนก็หญ้ากีดตั้งแต่กกไม้ต้นเดียว ก็เลยถือโอกาสตัดออกให้มันแล้วซะนะครับ เอาไว้มันก็บ่ได้สร้างประโยชน์อิหยังดอกว่าซั่น เพราะว่ามันย้านมันง่ามันหยังมันหักใส่เฮือนเขาเจ้า มันอยู่ใกล้เฮือนเขาเจ้าประมาณ 4 เมตรนี่แหละ 3-4 เมตรนี่กับบ้านเพิ่นนะครับ คันมันเกิดสมมุติว่าลมพัดมันโค่นลงมา ไปโพะเฮือนเขาเจ้าก็ โอ้ย บ่แม่นแนวอีกแล้วนะครับ มันอยู่เลาะแดนนะ ก็เลยจั่งใดก็ถือโอกาสตัดถิ่ม ตัดออกให้มันออกจาก ที่ให้มันหวิดๆ ไปนะครับ เพราะว่าเฮาบ่อยากให้มันมีปัญหากับพี่กับน้องเนาะ บ้านใกล้ชิดติดกัน เกิดสมมุติว่าต้นไม้อยู่ข้างบ้านเฮานี่ไปล้มทับเฮือนเพิ่น ก็ปัญหามันก็สิเกิดนะครับพี่น้อง คันถึงแก่ชีวิตก็แฮงลิโตนกันได้บาดนี้ ทางที่ดีแล้วเอาออกไว้ก่อนนะครับ เขาเอิ้นว่าตัดไฟแต่ต้นลมเนาะ อ้าว นั่นจะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งคลิปหมอลำเทิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิตัดนี่บ่พอคาวเด้อท่านผู้ชม อีกไม่นานไม่นานก็ล้ม เพราะว่ากกอันนี้ก็ถือว่าแก่นก็แก่นบ่แฮงดอก กกกฐินณรงค์นะครับ ก็ถ้าเป็นต้นดิบๆ เนี่ยก็ตัดง่ายอยู่นะครับ เอาสำหรับพี่น้องได้เบิ่งคลิปพ่อใหญ่เสถียรก้อนคำหมอลำเทิ่ง ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้กับช่องเฮานะครับ อย่าลืมกดติดตาม ให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บก็อย่าได้ ความไข้ก็อย่ามี พี่น้องนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนะครับ พี่น้องนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับ พี่น้องแบมือไปให้ได้แก้วคาล้าน พี่น้องออกจากบ้านก็ให้มีผู้เบิ่งผู้แยง ให้มีเงินเต็มถงครับพี่น้อง ให้มีข้าวเต็มเล้า อย่าเจ็บ อย่าไอ อย่าไข้ อย่าจาม ให้พี่น้องโชคโชคหมานหมาน ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 นะครับ พี่น้องทุกๆ คน สำหรับรางวัลที่ 1 เอาไว้ให้หมอลำเทิ่งซะนะครับ มื้อนี้ถือโอกาสไปหาคลิปใหม่มาลงให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ อยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ